สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับ คลิปนี้แซมมาแนะนำ Camry 2.5 Hybrid ปี 2015 นะครับ คันนี้นะ เลขไมล์ 163,000 นะครับผม รถ 10 ปีแล้ว วิ่งปีละ 16,300 กิโลเมตร ถือว่าวิ่งปกตินะครับ วิ่งไม่ได้เยอะนะ เอาราคาไปก่อนเลยครับ ราคา 412,000 บาทนะครับ ราคาเล้าๆมากนะครับผม 412,000 บาทนะครับผม ราคานี้แซมมีใบเคลมให้นะ แซมมีใบเคลมเก็บงานนะครับผม วันนี้ดูสีเทาดำนะ นี่ดูหน้าก่อนเลย สวยงามนะ ไฟตัดหมอกหล่อๆ ไฟเลี้ยวอยู่ที่มุมแก้มซ้ายขวา มีเซ็นเซอร์หน้าให้นะครับผม 2 จุดนะ ด้านหน้ามี 2 จุด ดูไฟต้าสวยงามมากนะ สวยเลยนะโลโก้โตต้าสีฟ้าๆคือไฮบริดนะครับผมดูสวยงามนะ มาดูห้องเครื่องกันก่อนนะดูแก้มมาไฮบริดนะครับนี่นะมาดูห้องเครื่องก่อนนี่ฝากระโปรงเป็นแบบโช้คอัพนะครับผมนี่ดูฝาสวยๆ เครื่องสวยๆ นี่คือสตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับผมเงียบกริบนะ ดูฝาสติกเกอร์เนี่ยสวยนะนี่ฝาไม่เงานะนี่สติกเกอร์สวยงามนะดูเนี่ยพวกซินยาแนวต่างๆสวยนะนี่สวยงามนะ ดูหัวน็อตสวยนะเห็นไหมดูข้างในซอกเซิร์กสวยเนี่ย mark จากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าสังเกตไม่เงานะครับ ตัวถังด้านในนี่คือด้านนอกเห็นไหมต่างกันเลยนะนี่รอยอาร์คอยู่นะครับผมสวยงามนะเราลองแง้มนี่หน่อยที่โอ้ยแกะยากนะมีน็อตข้างในนี้อยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะ เดิมเดิมหัวน็อตสวยพุกยึดสวยงามทุกตัวนะครับ นี่นะครับเนี่ยดูตัวถัง เงียบกริบนะ mark อยู่นะครับ mark จากโรงงานก็อยู่ชัดเจนนะนี่หัวน็อตสวยงามนะครับผมโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ฝาเดิมๆนะ สวยงามปิดก่อน นี่นะ ยางเป็นยางขอบเท่าไหร่เอ่ย ยางปี 23 นะครับผมสัปดาห์ที่ 47 นะครับผม ยางขอบ 17 นิ้วนะ 215/55 ขอบ 17 นิ้วนะครับผม นี่เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมภายในเป็นสีเบจหรือว่าสีครีมนะครับ นี่แผงข้างสีครีมแล้วก็มีลายไม้อยู่ นะมีตัวเซ็ต Memory Seat ด้วยนะครับผม กระจกมองข้างก็คือปรับไฟฟ้านะครับผมนะครับปรับไฟฟ้านะ นี่ central lock กระจกอัตโนมัติทั้ง 4 บานนะครับผม มีลายไม้นิดนึงนะ ตรงคอนโซลนะครับอันนี้คือพับกระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ อันนี้คือเป็นระบบ Blind Spot Mode นะ ตัวนี้นะ เวลา เราจะออกขวาหรือออกซ้ายเนี่ยจะมีสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนคือตรงนี้ นี่ เนี่ยไฟจะอยู่เนี่ยนี่ครับสัญญาณเตือนลองดูซิ เนี่ยไฟมันจะติดแบบเนี้ย Blind Spot Mode Blind Spot Monitor นะอันนี้คือเป็นการยกเลิกเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ Push Start นะ Cruise Control ด้วยนะเป็นแบบ Cruise Control ไม่ใช่ Adaptive นะครับเป็น Cruise Control วิ่งทางไกลนะครับผมล็อกความเร็วไว้เลยนะพวงมาลัยหุ้มหนัง ยังไม่ลอกเลยนะครับผมแต่ว่าปุ่มตรงนี้มีลอกนิดนึงนะครับเราขายตามสภาพนะแบบนี้นะ ดูเลขไมล์ก่อน 163,000 กิโลเมตรนะ เลขไมล์แท้แน่นอนรถ10 ปีแล้ววิ่งปีละ 16,000 น้อยมากนี่ เช็คระยะศูนย์ครั้งต่อไปเนี่ยมี สูญญากาศแปะไว้อยู่ที่กระจกนะวันที่23 27 เดือน 6 ปี 25 เนี่ยกลางปีเนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 170,000เพิ่งเช็คระยะมาเลยนะครับวิ่งได้อีก 10,000 โลนะโอ้แจ๋วแจ๋วเลย นะ ดูสำเนาเล่มก่อน สำเนาเล่มปี 2015 นะครับผม เบนซินไฟฟ้านะครับ 2,500 ซีซีนะ 6357 อาคเนแคปิตอลนะ สวยๆ ภาษีตอนเนี้ยปีละ 5,800 นะอันนี้คือเป็นในนามนิตินะถ้าบุคคลธรรมดาก็ลดไปครึ่งหนึ่งนะครับผมประมาณ 3,000 นะ นี่แจ๋วๆเลย เบาะไฟฟ้า ก็จะมีร่องรอย คราบนะครับผมแอร์แบ็ก7ลูกนะ มีข้างเบาะ2ลูกมีคู่หน้า2ลูก มีที่หัวเข่าอีก1ลูกแล้วก็มีที่ม่านนะม่านเสา A จนถึงเสา C นะครับผม ซอกประตูสวยงามนะครับนี่สวยงามนะ เดี๋ยวลองดึงนิดนึง นี่เนี่ยสวยงามนะเนี่ยซอกเซิร์กสวย นะครับผมมา ดูภายในหน่อยนี่ วิทยุก็มีช่องใส่ตัว CD นะ กดเปิดก่อนนี่ CD เป็น multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับผมใส่ CD เป็นระบบปุ่มกดเนาะเป็นแบบว่าคลาสสิกหน่อยนะใครชอบแบบคลาสสิกก็แจ๋วเลย แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับเป็น Dual Zone ด้วยเนี่ยปรับแยกของใครของมันนะนี่ ปรับแยกของใครของมันนะ อันนี้จะเป็นปุ่ม เปิดปิดม่านด้านท้ายอ่ะเราสามารถกดนะ เห็นไหม ม่านท้ายเนี่ย ปึ๊บ นะครับม่านท้าย หรือเราเข้าเกียร์ถอยหลัง เนี่ยมันก็จะปรับลงให้แบบอัตโนมัตินะครับผม นี่ ตามนี้นะครับผม เข้าเกียร์ P ก็มันก็จะขึ้นมานะครับผม สามารถกด Eco Mode ก็ได้นะครับผมอยากประหยัดก็ Eco Mode Hybrid ก็ประหยัดแล้วกด Eco ยิ่งประหยัดไปใหญ่นะหรือเป็นโหมดไฟฟ้า 100% เลยก็ได้นะครับผมนี่นะ อึบช่อง เสียบตัว USB กับ 3.5 มิลอันนี้ช่อง 12 โวลต์เนาะ ไว้ต่อบันทึกกล้องหน้าอันนี้ปรับอุณหภูมิแอร์นะ นี่ ปรับอุณหภูมิแอร์ด้านท้ายเนี่ยด้านท้ายตรงเนี้ยนะครับปรับอุณหภูมินะครับผมด้านนี้นะ ช่องวางแก้ว2ตำแหน่งนะครับเป็นลายไม้นะ หรูหราเฟี้ยวๆเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบขั้นบันไดนะครับผมมี โหมดสปอร์ตด้วยนะครับผม เบรก มือจะอยู่ที่เท้านะนี่เบรกมืออยู่ที่เท้านะ มี wireless charge ให้ด้วยนะครับผม กุญแจรีโมท2ดอกครบๆนะ ตรงกลางก็ช่องเก็บของก็ยึกเลอะเยอะพอสมควรนะครับลึก นุ่มๆอันนี้ เดินหน้าถอยหลังฝั่งคนนั่งนะเห็นไหมใช้งานได้ปกติเนี่ยเดินหน้านี่นะ อันนี้ก็พนักพิงนะ กล่องใส่แว่นนะครับ นี่ ไฟส่องแผนที่ติดนะ นี่ ปึ๊บเปิดหน้าติดนะ ตัวม่านปิดนะครับมีไฟด้วยฝั่งคนนั่งมีไหม มีเหมือนกันนะติดเหมือนกัน กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะ เฮ้ยสวยนะ เลขไมล์น่าสนใจด้วย แก้มก็สวยเนี่ยแก้มเกิมสวยเนี่ย เบรกมือจะอยู่ที่เท้านะครับ มาต่อ นี่ มีม่าน สำหรับผู้โดยสารด้านท้ายด้วยนี่นะเผื่อ เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยเหมือนรถสมัยก่อนนะที่เขี่ยบุหรี่ นะครับผม มีที่จับ นะ แอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับผม ที่เท้าแขนก็ มี ช่องวางแก้ว2ตำแหน่งนะครับผม ข้างหลังค่อนข้างใหม่นะครับข้างหลังค่อนข้างใหม่เลย เดี๋ยวลองดึง โอ้ยแน่น สวยงามนะครับ ที่มีต้องเก็บงานนี่นะครับบังโคลนหลังขวากับกันชนท้ายนะเนี่ยมีรอย แค่เป็นรอยขูดลูดมานะ ขัดน่าจะจางๆอยู่นะครับผม hybrid ชัดเจนนะครับเซ็นเซอร์ท้าย4ตำแหน่งนะ ลองดู เปิด ปึ๊บนี่ นะ ฝาท้ายก็สวยนะ sealer สวยอยู่โอ้ยยังนุ่มมืออยู่เลย จิกไปยังนุ่มๆอยู่เลย น็อตสวยนะแง้มน็อตสวย อีกฝั่งหนึ่ง สวยๆนะครับ คัสซีด้านในถือว่ายังเลี่ยมอยู่เลยนะครับ นี่ มีไฟ สัมภาระท้ายด้วย นะครับ ตอนนี้ช่องแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่รถยนต์ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับไม่ hybrid นะจะซ่อนอยู่ข้างหลังนะ ดู อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินทำไมมันใหม่อย่างเงี้ยไม่เคยใช้เลยเหรอ ล้อลองอะไรล้ออะไรก็เป็นแม็กนะ คัสซีเนี่ยสวยนะครับเนี่ย ท้ายสวยท้ายเดิม เป็นแบบสีครีมนมนี่คือปกตินะเนี่ยล้ออะไรก็เป็นแม็กนะ ล้ออะไรปีเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูก่อน ไม่แน่ใจปี15ติดรถมาครับล้ออะไรปี15ปีของเขาเลยยังไม่ใช้เลยเฮ้ย สวยอะ ราคาน่าสนใจด้วยเนี่ย ท้ายสวยเห็นไหม เนี่ยท้ายสวย โอ้ เดี๋ยวนะ สวยงามเลย นี่ มีเนี่ยมีรอยนิดเดียวนะครับ ดูนะมีเหมือนที่เขี่ยบุหรี่เหมือนกันเนี่ย รถสมัยก่อนเนาะ ผู้บริหาร ชอบสูบบุหรี่กันหรือเปล่านะครับนี่ เนี่ย สวยงามนะ บอกเลยว่าสวยดูมาอาร์คชัดเจนนะ อันนี้ก็คือมันเหมือนแอร์ด้านท้ายหรือเปล่าน่าจะใช่เนาะอันนี้ต้องเก็บงานนิดนึงในส่วนของ ต้องสปาเบาะ อันนี้เป็นอะไรอะแอร์หรือเปล่า ใครทราบแจ้งแซมหน่อยนะ ดูคู่หน้าก่อนต่อเนี่ยคอนโซลก็เป็นลายไม้นะครับสวยงาม หัวน็อตสวยนะ นี่ อาร์คเอิร์กสวยงามนะครับผม สติ๊กเกอร์มอกยังไม่มีรอยแกะนะครับหัวน็อตด้านข้างซอกสวย นะครับแผ่นพงแผ่นเพจสวยงามนะครับเนี่ย จูน ปี 15 นะครับ 2,500 ซีซี โตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์นะครับ เลขตัวถังลงท้าย 4018126 ตรงกันไหม 4018126 ชัดเจนนะครับผมเก๊ะ1ตำแหน่งนะครับนี่ เก๊ะสมุดคู่มือต่างๆอยู่ด้านนี้ทั้งหมดนะครับผม เฮ้ยสวยงามนะ ภาษีขาดแล้วต้องต่อนะครับผมต้องต่อนะภาษีขาดแล้ว โตโยต้าชัดเจนนะ ราคาเล้าใจครับ 412,000 บาทนะครับผมมีใบเคลมให้นะครับผมให้กับคุณลูกค้านะ รถจอดอยู่ที่โกดัง เทพารักษ์นะครับผมรีบเลยครับมีคันเดียวนะสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับซื้อเงินสดก็คือราคา 412,000 บาท ไม่มีบวก VAT ไม่มีเก็บ VAT เพิ่มเติมแล้วนะครับผมใครสนใจโทรมานะครับ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับผม สามารถนำเบอร์ของแซมไป add ไลน์ในช่องค้นหาเบอร์ได้เลยนะครับผม จองก่อนมาก่อนได้ก่อนนะครับผมไปแล้วคลิปนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ